เดี๋ยวช่วงต่อไป เห็นเขาบอกว่านะฮะมีอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆครับมาฝากกันด้วยนะฮะใครที่นะครับเรียกว่ามีปัญหาอยู่ ย้ำเลยครับว่าพี่น้องประมงนะฮะที่เขาบอกเอ๊ยยังไงดีช่วงนี้นะฮะทั้งปลาทั้งกุ้งตกเกรดนะฮะราคาขายไม่ดีเลยนะครับผมแนะนำครับเพราะว่าทางด้านของ AQUABIZ นะครับมีแนวทางทำอย่างไรที่จะมาช่วยพี่น้องชาวประมงนะครับยิ่งในช่วงนี้ตลาดปลาเนี่ยโอ้โห นะฮะยิ่งสถานการณ์แบบนี้แล้วแหมน่าเป็นห่วงจริงฮะเดี๋ยวเราจะมารับฟังกันนะฮะแต่ก่อนที่มารับฟังกันฮะเดี๋ยวตอนนี้รู้สึกว่า เดี๋ยวขอ share screen ก่อนนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวติดตามอีกสักครู่เดียว นะ อ่ะตอนนี้พร้อมแล้วเรียบร้อย นะฮะทางด้านของ AQUABIZ นะครับพร้อมแล้วถ้าพร้อมแบบนี้ นี่รอฟังสัญญาณนะรอฟังสัญญาณนะห้ามเลยนะห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะฮะในช่วงนี้และจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะผมอยากจะบอกว่าน่าสนใจทุกทีมเลยนะฮะในแต่ละทีมเนี่ยนะฮะเขาก็มีนะฮะโปรโมชั่นดีๆมาฝากแล้วก็บางทีมมีทั้งฟรีมีทั้งเช่าราคาสุดคุ้มเลยนะฮะแต่ช่วงนี้ AQUABIZ พร้อมแล้วเรียบร้อยเชิญรับชมได้เลยครับ
2 ปีที่ผ่านมา เราเข้าใจถึงความรู้สึกหมดหวังของเกษตรกรไทย เราคือทีม AQUABIZ สื่อที่ดีที่สุดในวงการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ เราเป็นสื่อ ที่มีการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารครอบคลุมทุกช่องทาง ทั้งในระบบออฟไลน์และออนไลน์ นำเสนอทั้งสาระที่เป็นประโยชน์ เทคโนโลยีใหม่ๆให้แก่เกษตรกร ได้เกิดความรู้ความเข้าใจนำไปสู่อาชีพที่ยั่งยืน กว่า 10 ปีที่เราดำเนินธุรกิจมาอย่างต่อเนื่อง วันนี้เรามีผู้ติดตามแท้จริงบนช่องทางต่างๆ มากกว่า 60,000 คน แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเกษตรกรของเราก็คือ ผลิตได้แล้วจะขายให้ใคร เราได้มองเห็นปัญหาเหล่านี้ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ จนเกิดเป็น AQUABIZ Shop เพื่อเพิ่มช่องทางและโอกาสให้ผู้บริโภคสามารถเข้าถึงสินค้าเกษตรที่มีคุณภาพได้ง่ายๆ แค่ปลายนิ้วสัมผัส แต่เราไม่ได้มีต้นทุนมากมาย เราจึงเริ่มจากพันธมิตรเกษตรกร คัดเลือกสิ่งที่ดีที่สุด คำนึงถึงความปลอดภัยและความต้องการของผู้บริโภคเป็นหลักสำคัญ จนได้สินค้าชิ้นแรกและหลากหลายเพิ่มมากขึ้น แต่เรายังไม่หยุดแค่นี้ ไม่ใช่เพียงการเพิ่มช่องทางการขายแค่ในประเทศ เรายังมีความตั้งใจที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับคนทั้งโลก เราเป็นสื่อ เราคือทีม AQUABIZ AQUABIZ ที่หมายถึงธุรกิจสัตว์น้ำ และเราอยากเห็น AQUABIZ โตขึ้น เราอยากเห็น AQUABIZ กลายเป็นศูนย์รวมข้อมูลและสินค้าเกษตรของคนไทย และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เราเชื่อมั่นว่าเราจะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความยั่งยืนให้กับเกษตรกรไทย และเราเชื่อมั่นที่จะลงมือทำอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าเรากำลังอยู่ในยุคที่เทคโนโลยี disruption แต่เราเชื่อว่าธุรกิจเป็นเรื่องของผู้คนและความไว้วางใจ และนั่นคือเหตุผลที่ AQUABIZ Shop จะพาเกษตรกรเดินไปพร้อมกัน
ขอกราบสวัสดี ท่านพี่น้อง AgTech ทุกท่านนะครับ รวมทั้งเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์น้ำทั่วไทยนะฮะที่เราได้เจอกันวันนี้นะครับ จากคลิปเมื่อกี้เราจะเห็นได้ว่า ความเป็นมาเป็นไปที่แท้จริงของตัว AQUABIZ เราเนี่ย เดิมคือเราทำสื่อมา 10 กว่าปีนะครับ เราเห็นความยุ่งยากความลำบากของตัวเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์น้ำไทยทั่วประเทศ เราเห็นแล้วว่าวิธีการแก้ไขที่ดีที่สุดคือการพยายามทำให้ทุกๆอย่างเนี่ยถูกนำมาในส่วนของตลาดให้ได้อย่างแท้จริง เรามีช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพจของเราซึ่งมีคนที่ติดตามเราอยู่เกือบ 30,000 คนนะครับ รวมทั้งตัว Aqualife Channel ที่เป็น YouTube ของเราที่เก็บข้อมูลแล้วก็ส่งไปสู่คนทั่วประเทศที่เป็น Public เนี่ยเกือบ 30,000 กว่าคนนะครับ สุดท้ายอย่างที่เห็นด้านขวามือนะครับ เราแปลงมาเป็น Marketplace สำหรับตอบโจทย์อย่างแท้จริงในการที่เราส่งเสริมสนับสนุนให้ความรู้ผลิตออกมาผลิตได้ขายที่ไหน ขายที่นี่เลยครับ AQUABIZ Shop ของเรานะครับ ทีนี้ เกิดอะไรขึ้นที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เรา ทำ e-marketplace เนี่ย เรามักจะเจอปัญหาว่าคนรุ่นใหม่กับคนรุ่นเก่า อันนี้คืออีกช่องทางหนึ่งที่เรากำลังจะทำนะครับ แล้วเตรียมไว้สำหรับ support สำหรับ e-marketplace อย่างพวกเราทั้งหมดก็คือ มีช่องทางใหม่อยู่ใน TikTok มีช่องทางใหม่อยู่ในส่วนของตัว Instagram ด้วยนะครับ ต่อเลยครับผม อันนี้คือเคสที่เราเจอล่าสุดนะครับ เคสล่าสุดที่เราเจอในอุตสาหกรรม เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำของเราเนี่ย50 กว่าตันสำหรับปลากระพงที่ปราณบุรีนะครับ มันเป็นแรง จูงใจและกระตุ้นให้พวกผมเนี่ยได้เจอกันว่าเราจะทำยังไงกับ กระพงที่ถูกเทในระหว่างโควิดนะครับ สุดท้ายเราได้กระพงดอกเกลือมาครับ กระพงดอกเกลือคือตัวที่เป็นฮีโร่ในตัวของ e-marketplace ของเราครับ เราเอาความเด่นอย่างเมื่อเช้าที่มีการเปิดตัว ออกมานะครับว่า เวลาเราจะทำ Product อะไรเนี่ยให้นึกถึงอัตลักษณ์ท้องถิ่นนะครับที่ ตอนเช้าบอกไว้แล้วนะครับเราก็ใช้กระพงบวกกับดอกเกลือที่อยู่ในปราณบุรีในส่วนของเพชรบุรีเนี่ยนะครับมาปรับแล้วก็สร้าง Product นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่เกิดขึ้นเรา ประสบความสำเร็จในกระพงดอกเกลืออย่างไรนะครับลองดูนะฮะนอกจากสร้างกระพงดอกเกลือขึ้นมาแล้วเราทำ PR ขึ้นมาอยู่ในส่วนของ e-marketplace ของเราเนี่ยนี่คือตัวอย่างที่เกษตรกรจะ ได้รับผลประโยชน์จากใน AQUABIZ Shop ของเราครับลองชมสไลด์อันนี้ดูครับผม
เมื่อเราไปวุ่นกับตลาดออนไลน์มากๆเนี่ยวันหนึ่งเราก็จะเจอว่าเฮ้ยเราจะไม่ค่อยเหลือเวลาในการที่จะไปดูแลปลาที่เราเลี้ยงจนวันหนึ่งเราได้มาเจอกับ AQUABIZ Shop ผมชลชาติเขียวหวานเกษตรกรผู้เลี้ยงปลากระพงขาว จากจังหวัดประจวบนะครับ เราเองก็ได้รับผลกระทบ จากโควิด -19 ไม่ต่างจากหลายๆคนนะครับเราเป็นทั้งผู้เลี้ยงปลาและเราก็ มีช่องทางจัดจำหน่าย ปลากระพงของเราเอง ตอนที่เราได้รับผลกระทบยอดขายปลาสดของเราเหลือไม่ถึง 20% นะครับ เราก็เลยเริ่มมีความคิดว่า งั้นเราคงจะต้องหาทางแปรรูป ปลากระพงสดของเราเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์อะไรสักตัวเพื่อ ง่ายต่อการจัดจำหน่ายและก็สามารถขนส่งในระยะทางไกลๆได้ จนเราก็มีการแปรรูปออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ปลากระพงดอกเกลือโดยเราทำการขายเนี่ยทั้งสองช่องทางก็คือขายในรูปแบบเดิมก็คือขายให้ พ่อค้าแม่ค้าหรือผู้กินที่มารับถึงบ้านเราส่วนอีกช่องทางหนึ่งก็คือเราเริ่มที่จะทำตลาดออนไลน์ สิ่งที่เราเจอในการทำตลาดออนไลน์ก็คือเมื่อเราไปวุ่นกับตลาดออนไลน์มากๆเนี่ยวันหนึ่งเราก็จะเจอว่าเฮ้ยเราจะไม่ค่อยเหลือเวลาในการที่จะไปดูแลปลาที่เราเลี้ยง จนวันหนึ่งเราได้มาเจอกับ AQUABIZ Shop AQUABIZ Shop เนี่ยเสมือนเป็นสื่อกลางระหว่างผู้บริโภคกับเราทำให้มาเวลาที่เราเคยเสียไปในการที่จะต้องพูดคุยกับลูกค้าวิธีการจัดส่งหรือนั่นนี่ AQUABIZ Shop เนี่ยเข้ามาช่วยเราในส่วนนี้เยอะมาก ซึ่งหลังจากที่เราเนี่ยได้ร่วมทำเป็นพันธมิตรเรียกว่าเป็นพันธมิตรดีกว่ากับทาง AQUABIZ Shop มาประมาณสัก 2-3 เดือนเราสามารถขายปลากระพงดอกเกลือเนี่ยเพิ่มอีก 500-600 ตัวจากยอดปกติ ด้วยความที่ตัว AQUABIZ Shop มีผลิตภัณฑ์หลายตัวแล้วก็มีฐานกลุ่มลูกค้าอยู่ทำให้ AQUABIZ Shop เนี่ยเข้าใจในพฤติกรรมของผู้บริโภคดังนั้น ทางเราเนี่ยก็จะได้รับข้อมูลพวกนี้ เราก็เลยเตรียมจะต่อยอดตัวอื่นสินค้าตัวอื่นออกมาอย่างเช่นเนื้อปลากระพงสดเนื้อปลากระพงแดดเดียวซึ่งตอนนี้เราเริ่มทำตัวสินค้าแล้วเพื่อให้ผู้บริโภคได้สิ่งที่ดีที่สุดจากเราครับ
และนั่นคือเหตุผลที่ AQUABIZ Shop จะพาเกษตรกรเดินไปพร้อมกัน
นอกจากกระพงแล้วนะครับเรา ยังมีกุ้งนะฮะ เรามีกุ้งที่สามารถที่จะ หาวิธีการที่จะส่งนะครับเป็น frozen ตอนนี้นะครับ test ไปแล้วนะฮะเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยนะครับกุ้งอารมณ์ดีจากสตูลนะครับถูกส่งไปทั้งเชียงใหม่ทั้งน่านแล้วก็ ในทุกๆพื้นที่ของทั่วประเทศเนี่ยทดสอบไปจนเราผ่านแล้วครับจากกุ้งที่เป็นกุ้งสดนะฮะใครที่มีปัญหากุ้งค้างแล้วก็ไม่สามารถที่จะขายได้นะครับ สินค้าของเราเนี่ยนะครับโดยเฉพาะตัวนี้ครับกุ้งกรอบนะฮะกุ้งทอดสูญญากาศเป็น snack สุขภาพนะครับ ซึ่งผ่านการพัฒนาจากทีม Innovate ของพวกเรานะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังถัดจากนี้นะครับและล่าสุดนะฮะตัวนี้ดูไว้ดีๆนะครับกุ้งฝอยนะฮะหลังจากไปทำข่าวกันมาเยอะแยะสิ่งที่ผมเห็นก็คือ โอ้จะทำยังไงดีกับกุ้งฝอยให้มีมูลค่ามากกว่าการที่จะไปซื้อแค่เป็นกุ้งแช่น้ำปลาในตลาดสุดท้ายนะครับกุ้ง ฝอยที่ ถูกนำมาทอดกรอบแปลงมากลายมาเป็น น้ำพริกกุ้งฝอยนะครับน้ำพริกกุ้งฝอยตัวนี้กำลังขายดีนะฮะ200กว่ากระปุกภายในระยะเวลาแค่1อาทิตย์นะครับเอาละ ตรงนี้มาถึงแล้ว AQUABIZ ทำอะไรได้บ้าง AQUABIZ Shop เรานะครับเรามี2ส่วนที่ทำงานร่วมกันกับเกษตรกรนะครับ สิ่งแรกก็คือเรื่องของการบริการทางด้านการพัฒนาสินค้านะครับอย่างที่บอกนะฮะเรามี กลุ่มพันธมิตรของเราอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งจะเป็นคนที่ช่วยในการคิด innovate นะครับเราเคยผ่านนะฮะชนะเลิศได้รางวัล Seven Innovation Award ในปี 2019 ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับและ ตัวนั้นก็ไม่ใช่อะไรมากครับก็คือกุ้งทอดกรอบแล้วก็ปลาทอดกรอบแล้วนำมาเป็น snack สุขภาพอย่างที่เห็นนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คืออันนี้แหละครับคือปัญหาเกษตรกรที่คุณชนชาติได้เล่าไปเมื่อกี้นะครับก็คือเวลาเรามีสินค้าจริงๆเนี่ยสุดท้ายแล้วใครทำตลาดแล้วทำยังไง ถ่ายรูปก็ถ่ายไม่สวยทำคลิปวิดีโอก็ทำไม่ได้ ฟรีครับวันนี้ฟรีแน่ๆเมื่อได้เข้ามาเพิ่มแล้วมาคุยกับพวกเราดูที่ข้างล่างนะครับตรงที่เป็นโปรโมชั่นเนี่ยนะครับสแกนเลยครับสแกนตรงนั้นนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเตรียมที่จะมาคุยกับพวกเราได้เลยนะครับผมฮะ สุดท้ายนี้นะครับ AQUABIZ บทสรุปของงานทั้งหมด เชิญชมจากตรงนี้ได้เลยครับผม ครับผมก็ อย่างที่บอกนะครับสำหรับ AQUABIZ เราไม่ต้องคิดมากนะฮะเราจะเข้าไปทำงานร่วมกับเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำทุกท่านนะครับในการที่จะช่วยกันทั้งคิดและพัฒนาตัว Product ให้กับคุณนะครับกุ้งปลากุ้งฝอยหรือแม้กระทั่งปลานิลที่เรากำลังเจอปัญหาทุกวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะส่งไปให้เพียงแค่ว่าเข้ามาเพิ่มเป็นเพื่อนกับเรานะครับพิมพ์ง่ายๆครับ @aquabis นะครับ @aquabis เพิ่มไลน์ใน @aquabis นะครับครับสวัสดีครับ
โอ้นี่เลยนะครับมาเห็นสินค้าเพิ่มเติมด้วยตรงนี้ อันนี้ที่อยู่ในมือนี่คืออะไรฮะ
ครับ ครับผมขอบคุณมากครับ ลองดูนะฮะอันนี้ครับอันนี้ครับอันนี้คือตัว
ครับ
Product ที่เราชนะ Seven Innovation Award นะครับแล้วปัจจุบันนี้มีขายอยู่ใน
ครับ
AQUABIZ Shop นะครับเป็น snack สุขภาพ
ครับผม
กุ้งที่มี ไซส์
ครับ
ใหญ่นะฮะไซส์ใหญ่ๆเนี่ย
ครับนะฮะก็มาทำเป็นรูปแบบอันนี้
กัดเข้าไปเต็มคำเลยครับอร่อยมากแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า
ครับ ครับ
นี่คือสินค้าที่วันนี้เนี่ยเราสามารถแปลงจากตัวกุ้งที่จะต้องมีเรื่องของต้นทุนการบำรุงรักษาการเก็บอะไรต่างๆ frozen เนี่ยนะครับกลายมาเป็นอย่างเงี้ยฮะ
ครับ นี่มาเป็นในรูปแบบของ snack นะฮะ
ขาย แล้วก็ ไปได้ในทุกที่นะครับตัวนี้ชนะอยู่ใน Seven Innovation Award แล้วครับผม
โอเคโอ้น่าทานมากๆน่าทานมากๆเลยใครสนใจมีขายด้วย
ครับ ในร้าน LINE Shop ของ
นะ
AQUABIZ ได้เลยครับ
ครับ
AQUABIZ ข้างบนนี่นะฮะแค่ search ลงไปในนี้นะครับแต่ที่สำคัญอันนี้ครับ
ครับ ครับผม
product ใหม่ของเรานะครับ product ใหม่ที่เกิดขึ้นในเดือนนี้นะครับ
ครับ
ก็คือน้ำพริกกุ้งฝอยอันนี้เป็นกุ้งฝอยที่
โอ้
อยู่ที่จังหวัดนครปฐมเกษตรกรจังหวัดนครปฐมนะครับคุยกับเราว่าเอ๊ะทำยังไงให้มันดีขึ้นกว่าเดิม
ครับ ครับ
วันนี้เอามาฝากนะครับ
ครับ
สำหรับ ท่านที่อยู่ในห้องประชุมนี้ด้วยกันกับพวกเราเนี่ยนะครับ10ท่านแรกนะฮะที่
ครับผม เดี๋ยวนิดนึงอันนี้เดี๋ยวไม่แจกเหรอฮะ
แจกเลยครับแจกกันเลยโดยตรงครับแจกกันตรงๆครับ
โอ้ เอาแจกตรงๆเอาเพลงบิ้วมาเลยฮะตอนนี้
<laughs> ครับผม
กติกาครับเดี๋ยวเรามีกติกาในการแจกนิดนึง
ครับ
ให้10ท่าน
ครับ
นะฮะคุณที่ทำตามเงื่อนไขตรงนี้ได้รับเลย
ครับ ง่ายที่สุดครับ
ครับผม
เพิ่มไปเป็นเพื่อนกับเราที่ไลน์นะครับพิมพ์คำว่า @aquabit เท่านั้น @aquabiz นะครับที่เห็นข้างบนนี้นะฮะ
ครับ คือง่ายๆ add แค่นี้
แค่นี้เลย
ขอโทรศัพท์ add หน่อยครับ
10 <laughs> ขอบคุณครับ10ท่านแรกนะฮะแอดมินเรารอดูแลอยู่นะครับ
แต่ add อย่างเดียวไม่ได้
ครับ
ส่งสติกเกอร์มาสักนิดนึงเราจะได้รู้ว่าเป็น10คนแรก
ได้ครับ ใช่ครับ ทักแอดมินเราสักนิดนึงนะครับแอดมินจะได้มีกำลังใจแล้วก็
ครับผม ได้
สำหรับเกษตรกรทุกท่านนะครับอย่างที่บอกนะฮะ
ครับผม
ข้างหลังของเราเนี่ยเห็นแพ็กเกจต่างๆไหมครับ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยไอ้สีแดงๆที่บอกว่าน่ากลัวน่ากลัว 20,000 บาทเนี่ยนะครับ
ครับ
บางท่านที่มีกุ้งมีปลาอยู่แล้วนะครับ
ครับ
บางทีที่เรามี innovate แล้วมีเทคนิคที่ไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะเนี่ยเราทำให้ตั้งแต่กุ้ง ปลา
ครับ
จะเปลี่ยนแปลงยังไงให้มันกลายเป็น product พอเปลี่ยนแปลงเป็น
อืม
product ปุ๊บเนี่ยเราทำให้ยังทั้งถึงได้อย.เลยนะครับ
ครับผม
จดอย.เสร็จปุ๊บขายยังไงอ่ะ
อืม
ขายยากขายเย็นจะทำแบบไหนจะถ่ายรูปทำอะไร
ครับ
ข้างล่างทั้งหมดคือหน้าที่ของ AQUABIZ เลยครับเราจะเข้าไปทำงานร่วมกันเพียงแค่ทักเรามาที่
ครับ โอ้
@aquabiz เท่านั้นครับผม
นะฮะแต่ตอนนี้ครับรู้สึกใกล้จะหมดแล้วรีบ add มาเลยครับเหลือประมาณ5ท่านสุดท้ายครับผม
ครับ ครับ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 หมดกำลังจะหมดแล้วนะครับรีบทักเข้ามานะฮะครับครับผมวันนี้
ครับผมในระหว่างที่ add อยู่รอให้ครบอยู่นะครับมีคำถามเพิ่มเติมครับจากผู้ที่ติดตามรับชมอยู่เขาฝากถามครับว่าในเรื่องของค่า
ครับ
GP คิดแพงไหมฮะ
GP เนี่ยนะครับด้วยความที่เป็นคำถามที่ดีมากเลยแล้ว
ครับผม
ผมต้องการตอบเกษตรกรว่า ถึงณวันนี้ใครที่อยู่ในห้องนี้นะครับ
ครับ
GP ผมไม่คิดครับเราจะเข้าไปทำงานร่วมกันก่อน
เดี๋ยว
ขายไม่ได้ไม่ต้องเก็บตังค์ไม่ต้องแบ่งไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นไงฮะ
คือตอนนี้พูดเลยตอนนี้
พูดกันต่อหน้าต่อตา
ค่า GP
ครับ
ไม่คิด
ไม่คิดครับ
โอ้โห
สำหรับใครที่บอกว่ามาจาก AgTech ของเรานะฮะมาคุยกันครับ
ครับผม โอเคนะฮะ
GP โดยปกติเนี่ย ถ้าเกิดทำทั่วไปก็ขั้นต่ำ 25-30% แต่ของพวกเราซึ่งวันนี้เรากำลังหาความช่วยเหลือ
ครับ ครับ ครับผม
ลดบรรเทาความเดือดร้อนจากโควิดอย่างที่บอกนะครับผมเข้าใจแล้วทีมผมเนี่ยเป็นทีมที่
ครับผม
ผม ยืนยันในคำว่าเราเห็นเกษตรกรเจ็บข้างบ่อกันมาเยอะ
ครับผม
น้ำตาไหลข้างบ่อกันมาเยอะเนี่ยแค่ทำให้มันขายได้แล้วเราอยู่กันได้ถือว่าดีครับ
โอเคและฝากคำถามที่ท้ายหนึ่งฮะ
โอเคครับ ครับผม
นะครับพบเด็กชาวเลอยู่เกาะเนี่ยสามารถช่วยพัฒนาได้ไหมฮะอันนี้อีกหนึ่งคำถามสุดท้าย
พบเด็กชาวเลอยู่เกาะผมจะพัฒนาไปหาเขาก่อนครับ
ขอบคุณมากครับผม
ครับผมขอบคุณพิธีกรมากๆครับสำหรับวันนี้เป็นคำถามที่โหดปิดท้ายจริงๆขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
นะฮะมาพูดคุยกันไปครับแนะนำโปรโมชั่นดีและอย่าลืมนะครับ add ไลน์ตรงนี้เลย10ท่านเท่านั้นนะครับขอบพระคุณนะครับขอบคุณนะครับ